โทรศัพท์เครื่องนี้มันบ่หนัก
ไม่ได้เจอกัน
เครื่องนั้นหนัก
จะไว้ให้ไหมล่ะ
นะคะขอบคุณนะคะ คุณน้ำใส
เดี๋ยวก็ลมปึ้ง
สวัสดีจ้าบ่าวมืดวิ่งหรือยังครับคุณแอนวิ่งแล้วจ้ะนะกำลังวิ่งต่อ
ไปอีก 10 รอบสุดท้าย
รอบ
นะคะ
อ่านไล่ให้น่ะ
สายทองจ้ะพี่สายทองสวัสดีค่ะวิ่งต่อแล้ววิ่งต่อแล้ว
เมียทายอะไรตัวน่ะ มัน หมุนตามมุมกล้องอ่ะนะอ่านไล่ให้
วิ่งต่อแล้วนะคะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
หมอถ่ายวิดีโอให้นี่ย่า
แค่ขอบน
ให้พี่โอบอก
ถ่ายวิดีโออันนี้
ให้พี่โอก็บอกไปน้ำใด
อืม
ต้องทำให้สำเร็จค่ะเพราะว่าพญานาคท่านมีสัจจะมาก เป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตใช่ค่ะ
10รอบสุดท้าย
เริ่มวิ่งต่อแล้ว
เดี๋ยวแม่ดาก็จะบนบ้างละ
ไอ้เมื่อมันก็ไม่คิดไง
นี่แหละ
ทุกทีเขาวนงานลำงานอะไรนี่วิ่งร้อยรอบบอกกลัวไม่มาไงเมียมาวิ่งร้อยรอบ
งานลำนะบ่าวมืดลำไม่เป็นไง
ศักดิ์สิทธิ์เลย
เข้าที่เลย
ป้า
บ่าวมีด
บ่าวมืดลำไม่เป็นเอาวิ่งดีกว่า
คุณสายทองจ่าเจอทีบ่าวมืดจะวิ่งให้ครบเลยใช่ค่ะพี่สายทอง
วิ่งต่อค่ะ
นึกว่าจะให้แม่นอนตีลังกาดู พ่อแม่ลูกช่วยกันนะคะ ช่วยกัน
ก็คนในครอบครัวช่วยกันได้ไม่เป็นไร
เพราะว่าเขาเป็นพ่อแม่ลูกนะ
เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวนะ ช่วยกันได้
อะไรก็ช่วยกัน
แต่น้องวิ่งได้อีกรอบแล้ว อ๋อหนูดึงวิ่งได้5 รอบค่ะ เหลืออีกเยอะไหมใกล้แล้วค่ะคุณพี่สายทองเห็นแล้วเห็นแล้วมีป้าด้วยมีบ่าวมืดด้วยจ้ะป้านั่งให้กำลังใจค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ลูกหลาน
ไปช่วยพ่ออีกบอสไปช่วยพ่ออีก
พี่รักพี่ราตรีอย่าตีลังกาดู <laughs> พี่นภาบ้านพี่ตกทั้งคืนค่ะเมื่อคืนก็ตกอยู่ค่ะโปรยๆนะแต่ก็ที่ แต่ที่นี่ก็ฝนตกด้วยจ้ะ พี่รักสวัสดีจ้ะแม่ผู้ใหญ่บ้านหนองแสงใสบอกว่าเขาทำอะไรกัน <laughs> สวัสดีค่ะอ๋อบ่าวมืดเขาแก้บนวิ่ง100 รอบค่ะ จ้ะพอดีสำเร็จเนาะ บ่าวมืดสู้ๆเนอะจากพี่สมมาตรช่วยพี่รักษาทุกขาปู่ขอให้ครอบครัวบ่าวมืดกลับมาอยู่พร้อมหน้าพ มตามีความสุขค่ะใช่ค่ะ ค่ะ องค์ปู่สวยงามมากค่ะ ที่ใส่ทองสามเหลี่ยมคิดถึงน้องตุ๊กกี้ขอให้น้องหายไวๆนะจ๊ะ น้อง ตุ๊กกี้ก็สุขภาพก็ ยังไม่ค่อยแข็งแรงเนาะนะคะแต่ว่าเพิ่นก็พยายามสร้างบุญสร้างกุศลทุกวันทุกวัน นะ
ได้ยินเสียงแล้ว
คุณ KAN นะคะขอบคุณค่ะ น้องสายทองที่สบายดีค่ะสามีพี่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะที่เป็นห่วง มุมนี้สวยมากขนาดมีเมฆนะคะใช่ค่ะ มือสู้ๆแบบมือสู้ น้องติ๊กกี้ไม่ขึ้นไลฟ์เลยอ๋อ
สู้สู้สู้ตายไว้ลายสู้สู้
เมื่อคืนป้าไม่ได้ไลฟ์นะเพราะว่าป้าบอกว่า
หลับ
หลับ นะ
ไม่รู้ทำไมมันเป็นคนที่แบบว่าหลับง่ายแต่ตื่นเมื่อเช้าก็ตื่นตี
ป้าบอกว่าหลับเลย
4เหมือนเดิมนะเช้าตอนเช้ามันตื่นไว
ค่ะ
คืนมาเนี่ยมันหลับแล้ว
ไม่ได้ฟังเรื่องหลอนๆมา2 วันแล้ว เอ้าเหรอ ป้าดาเอ้ยมีแค่200ก่อนไหมป้าดา ให้เขาไปโรงเรียนก่อนเดี๋ยวคอยจะออกไป
วันเปิดเทอมวันเปิดเทอม
ค่ะ
เมื่อกี้เขายังวิ่งไปเอาตังค์ให้ลูกเลยค่าเทอม
เดี๋ยวแกปีรวยน้องกับป้า เดี๋ยวคอยเวียนเตอโรงเรียน บอกได้อยู่กันเดี๋ยว ขอคอยนี้ไว้ก่อนนะ ขอไอ้นั้น ส่งในไลน์เนาะเพราะว่าแม่ไลน์อยู่แล้วเดี๋ยวได้ไม่โอนไปให้ก่อน
เอาอะไรค่าอะไร
บอกให้มันไปโรงเรียนไม่ได้มีตังค์สดแต่ว่าจะไปกด
ไม่ได้จะไม่ได้เหรอ
อันไม่มีเลยเดี๋ยวไปกด
อันนั้นน่าจะป้ามีป่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกดให้มอสด้วยไง
โทรศัพท์ตก
เดี๋ยวออกไป
มากับป้านี่
ปีรวย
เท่าไหร่เท่าไหร่
ป้า200ครับ
อ่าฮะ
ป้าไปเอากับป้าก่อน เดี๋ยวแม่จะออกไป เนี่ยเดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็จะไป
เปิดเทอมใหม่
<laughs> ขอบคุณค่ะป้า พี่ราตรีขอให้คุณนวลหายป่วยเร็วๆนะคะจ้าวันนี้ทำอะไรลูกจัดโต๊ะก่อน
ครบแล้ว
อ๋อจัดโต๊ะอย่างเดียวโอเค
เฮ้ย
อย่าลืมนะ
<laughs> ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
เดี๋ยวขั้นโฆษณาอยู่
โอ
เสื้อนัก้เรียนกับเสื้อกีฬาน่ะ
เดี๋ยว ยังไม่ทันทำอะไรเลยนี่ครบแล้วเหรอ
เสื้อกีฬาน่ะ ซื้อมาเด้อถ้าออกมาเดี๋ยวแม่โอน
ครบแล
ครบ้แล้วไป
ว
ซื้อกีฬามาอีกตัวหนึ่งเด้อ
พักสักหน่อยแล้วไปจุดธูปบอกปู่
ค่ะ สักครู่
ว้ายครบแล้วเหรอเอ้ ครบแล้วโอ้เผลอแป๊บเดียวยัง
ครบ 100 รอบแล้
เอาวิ่งข้างล่างยังไม่ครบนะนี่วิ่งข้างล่างอ่ะ
ว ใช่ โอ้โห ข้างล่างไม่ไหวแน่
ข้างล่างมันไม่ครบนะยังไม่
ถ้าวิ่งข้างล่างอ่ะ
ว่างไง นี่ข้างล่างมันยังไม่ครบข้างล่าง
<laughs>
มันกว้าง
เนี่ย
ข้างบนน่ะ
ป้าก็มาให้กำลังใจด้วยนะคะ
รักนะคะ SM4 นะ ขอตบมือรัวๆให้กับครอบครัวนี้ด้วยจ้า
<laughs>
บ่าวมืดตีคล้องด้วยค่ะ
เดี๋ยวพักหายใจก่อน
สักครู่ค่ะ
ขอจุดธูปก่อน
จุดจนปากแล้ว
<laughs>
ป้าน่ารักมาก บ่าวมืดลงมาบอกสาวองค์ปู่ด้วยใช่ค่ะป้ากำลังอยู่ให้แนะนำลูกหลานอยู่ค่ะ นะคะป้าก็ ไปแล้วนะคะทุกคนนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตน Channel นะคะทุกคน วันนี้ก็บ่าวมืดวิ่งครบ
ทูบเติบเอามายังพ่อ
100รอบแล้วนะคะ100รอบแล้วก็เดี๋ยวจุดธูปบอกปู่หลายคนถามมา
ทูบอะไรพ่อจ๋า ทูบจะเอามายัง
คะ
เห็นในไลฟ์ ว่าบ่าวมืดพูดไว้วิ่งแล้วบ่าวนุบอกว่า
อยู่ตรงไหนคะป้า
อยู่ตรงโดมอ่ะ
จะบวชยังไม่บวชประธานว่า
จุดตรงนี้อันนี้เหรอคะ
จริงๆก็ภาษาทักมาเมื่อวานพอดีนะคะ
มาไหว้ข้างบนเลยแหละ
กี่ดอกคะเนี่ย
ทักมา
9
ว่า
คนละเก้าเหรอ
บ่าวนุ พร้อมจะบวชแล้ว ป้าจะได้วันวันไหนอะไรประมาณนี้นะคะป้าก็แจ้งไปว่าพร้อมทั้งใจทั้งกายหรือยังนะ
ไหนทูบอยู่ตรงไหน
อืม
ก็คุยกันประมาณนี้
อันนู้นก็ได้เหรอ
นั่น
นะสำหรับ
นั่งมาใส่
บ่าวนุจะบวชนะ
พี่บอยไปเอาธูปให้แม่สาหน่อยเร็ว
ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะทุกคน
นั่นไงตรงมอไซค์หน้ามอไซค์พ่อน่ะ
ว่าจะได้เลิกได้ยามวันไหน สำหรับบ่าวนุนะคะ ที่จะบวช
เอามา9 ดอก
มา
3 คน
จะบวชกี่วันจะ
หมดนั่นแหละ
เอามาหมดนั่นก็ได้เอามาหมดนั่นก่อนก็ได้
บวช จะบวชกี่วัน
ใช่ นู่นไงยกมาทั้งหมด
เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ป้ายังมีข้อแม้อยู่นะ
ไฟเช็คแหละพ่อมันมีหรอก
ไปมาด้วย
เอาไฟเช็คหน้ารถพ่อน่ะตรงไหน
ถ้าบ่าวนุบวชเนี่ยจะมีข้อแม้อยู่ว่าจะบอกภาษาไว้ลืมบอก บวชคือถ้าบวชปั๊บเนี่ยบ่าวนุจะต้องไม่ถือโทรศัพท์นะ นี่ป้าจะต้องขอไว้ก่อน ต้องบอกไว้ว่าบ่าวนุจะต้องไม่พกโทรศัพท์
มีเทียนไหมนั่นน่ะ
จนกว่าจะครบวันนะจนกว่าจะครบวัน
มีทุก
ดอก
ให้อยู่วัดให้ ถือศีลสวดมนต์
ไป
นะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ต้องติดต่อใครแบบสงบนะสงบจิตสงบใจไว้นะทุกคน
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าก่อน นะครับ
ก็จะมีข้อแม้อยู่อย่างเดียวนะถ้าบวชไม่ต้องพกโทรศัพท์นะทุกคนจนกว่าจะสึกออกมา
พบกันไหมน่ะ
ต้อง15 วันเป็นขั้นต่ำนะ15 วัน
คือบอกแม่ขอตัวไปเตรียมอาหารให้ก่อนนะ
ก็ยังไม่ได้คุยกับภาษา พูดเกินไว้นะหลักๆก็คือถ้าบวชเนี่ยถ้าเราตั้งใจจะบวชไม่ต้องพกโทรศัพท์เพราะว่ามันจะแบบติดต่อโลกภายนอกแล้วมันดูวุ่นวาย
เอากล้องมาตั้งไหน ฮะ หมอดิ เดี๋ยวเขาไม่หอดจะเป็นลมตาย
ไหนจะบวชไหนตั้งใจจะบวชแล้วเนี่ย
<laughs>
ก็ต้อง
หนูไปซิ่งมาหลายรอบมาก
โอ้โห
จิตสงบใจจริงๆ
แล้วหนูตรงไปชุด
เดี๋ยวมาดูวันไหน
ขอมือพ่อ
นู่นน่ะ
เดี๋ยวมาดูครอบครัว
กล้องมาทางนี้เหรอ
กลับมา
นี้ก่อน
พ่อกล้องถ่ายไปทางนี้
แม่หนูตรงชุดนู่นแล้วก็กลับมา
ครับผม
เอาไป เมื่อวานนี้ป้าเอาไอ้ที่จุดไฟให้ FC เมื่อวานเห็นไหม
ฮะเห็นค่ะอยู่ที่ครัวค่ะ
อันที่เป็น อันนี้เอามาให้เขาจุดหน่อยเลย
มีอยู่ป้าเนี่ย
มีอยู่บ่อ๋อมืดมีอยู่
ของมือ
ไปเช็คก่อน
อ๋อมืดมีอยู่ไม่ต้องห่วง
ไปหนูเดินตาม
มืดที่โกอาทิตย์มีไฟแช็กติดตัวตลอด
นี่ไงหนูต้องพกนะ
กลุ่มนี้เขาอย่างนั้นแหละ
เพราะว่าเวลา FC มาก็หาจุดธูปอยู่
เออ
ก็ต้องพกไว้
แล้วพ่อก็ไม่จุดทั้งหมดก่อนหรอ
ร่มเลย ช่วยกันนะแล้วคนครอบครัวพ่อแม่ลูกช่วยกันได้ ใช่ ถ้าบ่มืดคนเดียวนะถ้าลุงไม่มาก็ต้องคนเดียว แต่ไม่มีคนช่วยเรียกว่า ครอบครัว ร่วมด้วยช่วยกัน ก็ให้ติดก่อน ความ สร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวเพิ่มมากขึ้น
อันนี้วิ่งเสร็จแล้วนะคะก็มาจากองค์พระปู่ค่ะ
และช่วยเหลือ
ฝากกราบให้เด้อแม่แอนจ้าพี่
ซึ่งกันและกัน ก็จุดธูปบอกปู่ค่ะทุกคน
นะเดี๋ยว ถ่ายคลิปเสร็จนะคะเดี๋ยวจะกราบให้นะคะ
ระหว่างรอเราก็จะดูบรรยากาศรอบๆ ลมพัดเย็นสบาย
พอไหม พอไหมเดี๋ยวเอาให้บวย เดี๋ยวไปเช็คให้บวยก่อน
ท้องฟ้าก็สวยนะทุกคนวันนี้ดูบรรยากาศท้องฟ้า
เพราะว่ามันจะได้ ไม่ต้องรอ
สวยงามนะ ลมพัดโชยๆ
ได้แล้วแหละป้า
ไปเช็คที่มันจะหนึ่ง
ลมพัดเย็นสบายทุกคนเย็นสบายจริงๆนะ
เด็ด
เช้า โคนค้อนะคะโคนค้อของเรา ฮะ เอาดนตรีประกอบไลฟ์สด ครูก็กวาดใบตองใบไม้ตรงข้างหน้านะคะ
มีปังเลย
ตอนหน้าหนาวนี่จะเป็นช่วงที่ใบไม้ร่วง
มีป่อง
ไปเช็คเล่าคุณแบบนี้
อธิษฐานบอกในใจก็ได้หรือบอกเป็นคำพูดก็ได้ให้ท่านได้รู้ว่าเราได้ทำตามคำพูดที่พูดไว้แล้วนะ
โอเคเดี๋ยวนี้ โอเคเรียบร้อย
อืม มโนโห นะโม
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ FC
มาถ่ายรูปครอบครัวนะที่วิ่งแล้วน่ะ ตอนนั้นครอบครัวไหน ตรงนี้หน้าลานปูนเนี่ย
หันหน้าไปทางนี้แหละป่ะ
หน้าไหนถึงไหม
เสือลองมองเสือ
เราต้อง ไอ้บอสยิ้มรอเลยสิ เออ โอเค
แป๊บหนึ่งเด้อกล้องนี้นะ จะได้เห็นทั้งหมด ของบ่ามืดเลย
ตั้งแง่มอยู่บ้าน
โอเค
อ้ายตั้งแงกอยู่
อ่า
เอาป้าก็ได้กดแต่ถ่ายรูปไม่กดคลิป
โอ้สวยมาก
อ๋อวันนี้กลับบ้านได้รถ กับรถปิดท้ายไปด้วย ถึงบ้านแล้วซิ่งเป็นซิ่งรถไม่เยอะอยู่บ้านเนาะ
กี่เดือนกี่เดือน กี่เดือนดี
เฮ้ยพ่อทวงสัญญากี่เดือน
ไม่พังอะกี่เดือน
มาพังในกี่เดือน บอกนึกว่าจะมากี่เดือน
อืมยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวปิดเทอมใหญ่บอสก็มาแล้ว
ปิดเทอมใหญ่ก็มา
บอกย่าดิ
เออ
แล้ว
บอกย่าดิ
จะพาไปเที่ยวทะเลปิดเทอมใหญ่
บอกย่าดิ บอกย่าเล็ก
อืมบอกย่าเล็กบอกย่าเล็ก
จะได้พา จะได้ไปเที่ยวทะเลไง
พาพี่ๆไปเที่ยวด้วยไปเที่ยวเลยปิดเทอมใหญ่
ต้องมาทำงานนะทีเนี้ย
เอาสร้างว่า
ได้ก็ได้รถแล้วไงได้รถแล้ว
งานไม่หนักหรอกวันนี้
ไม่ได้เอาขี่รถเล่น
เดี๋ยวไปรับก็เอารถมาด้วยทีนี้
เราจะตีคอก็ต้อง
โอเค
ไป
คน
โอเคค่ะทุกคน
พี่ก่อน
เรียบร้อยนะคะไป
ไปพี่บ๊อบไปตีค้องก่อนนึงน่ะ
ไปตีของไปตีของ
เดี๋ยวไป
อืม
เดี๋ยวไปกล่าวให้กับพี่ได้ฟังก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปตีของก่อน บรรยากาศตอนเช้านะ
ให้ตีค้อง ให้ดังกังวาน
บริวาร
อืม
ให้ดังทั้งครัว
เอ้ย ทำไมมืดจังเลยเนี่ย
ย้อนแสง
เหรอ มันจะเห็นไหมเนี่ย พี่บอสไป พ่อมันมืดมากเลยนะ
โทษนะ
กล้องมันไม่เห็น
เอาเจอ
เขาก็จะเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็น
ตีดังๆนี่
กล้องมันดับแสง
อืมมาแม่เอง
ดังพอไหม
ดังแล้วเนี่ยดังกว่านี้อีก
ไม่ดังแบบนี้
ยังเตะเตะ
ได้เล็ก
ท้ายแล้วปู่ ถ้าหากไม่ทันถ้าคิดว่าจะไม่ทันก็ได้
เป็นไงอาการ
มีจุดที่ว่ามีก้ามไม้อยู่แต่อาจจะใช้ไม่เยอะจะเป็นดาวเรืองมากกว่าที่จะประดับ
รองเท้าเขาอยู่
หลบดิหลบดิ
สวยมากเลยนะ
ข้างหลัง
เพราะว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ
ข้างหน้าจะเป็น ไอ้โต๊ะบวงสรวง
จ้ะ
ข้างหน้าจะเป็นโต๊ะบวงสรวงตรงนี้โต๊ะบวงสรวง ข้างๆเนี่ยเราจะ ตกแต่งด้วยดาวเรือง